เป็นไงบ้างคะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราทา
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ชาไม่ต้องเอียงลูก
นี่ครับ ฝ่ายมือหนึ่งอันนี้ฝ่ายเสริมครับ อันนี้ฝ่ายไหนคะมาแล้วค่ะ
ไปกินค่ะ
คนนี้ฝ่ายอะไรคะชีส
ไปกินค่ะ
โอ้โหสำเร็จแล้วค่ะทั้งหมดนี้ทั้งหมดกี่ถ้วยคะเจ๊นับหน่อย
ไม่ได้หรอกน้อง หมดเวลาแล้วก็ต้องกลับ เดี๋ยวหัวหน้าพี่มาเจอ เขาจะเล่นงานพี่เอา
กี่ถ้วยคะ
เท่าไหร่อ่ะ
กี่ถ้วยคะ นับไม่ถูกเลยนะคะอร่อยจนเยอะไปหมดนะคะ
น่าจะเป็น14
เน้นๆครับบลูเบอร์รี่ชีสพายใช่ไหมคะ โอ้ว้าว ชิมอย่างเดียวเลยนะคะวันนี้ ทานได้นะคะออยอร่อยแน่ๆโอเคค่ะชีสบ๊ายบายก็จบคลิปค่ะ
บายบาย